รู้สึกถึงรังสีบางอย่างข้างหลังมันมาแล้ว โอ้โห กดโอ้ยโอ้โห โอ้โหเป็นกอริลลาที่โหดร้ายกับเรามากเลยนะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกเหมือนเดิมในวันนี้นะคะเราจะมาเล่น map นี้กันนะมันชื่อว่า map Gorilla Simulator นั่นเองนะซึ่งจะบอกว่าตัวกอริลลาก็คือสปีชีส์ที่เป็นสัตว์ที่เป็นอะไรดีจะพูดว่าเป็นสัตว์ที่เป็นลิงนั่นเองนะแต่ว่าจะเป็นลิงอีกพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าลิงพันธุ์กอริลลาก็คือลิงเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มากแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นกอริลลาโอ้โห ขอบอกกันเลยนะคะว่าลิงกอริลลาเนี่ยเป็นลิงที่มีรูปร่างบึกบึนสูงใหญ่นะคะแล้วก็เป็นลิงที่ดูน่ากลัวมากเลยนะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองการเป็นลิงกอริลลากันดีกว่านะคะไปเล่นกันเลยกับ Gorilla Simulator ค่ะโอ้โหนี่เราเป็นกอริลลาจริงๆนะทุกคนนี่คือกอริลลาและนี่คือหน้าตาของกอริลลา What that นี่คือเราเหรอเนี่ยโอ้โหกลายเป็นลิงเต็มตัวเลยนะและเป็นลิง <laughs> ลิงขนดำด้วยนะก็ลืมบอกไปนะว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ใหม่นะเพิ่งถูกสร้างมาเลยก็เลยยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะแต่ดูแล้วก็มีคนเยอะอยู่นะเอ๊ะยังไงอ่ะมาดูกันดีกว่านะว่ามันเล่นยังไงนะใน map นี้ก็จะเห็นว่านะพี่นิวก็จะเป็นตัวกอริลลาเลยนะคะและนี่คือใครมายืนบนหัวเราทำไมมันก็จะมีอะไรเนี่ยมีกล้วยนะให้เรากินแบบนี้นะ นี่คือกล้วยนะเดี๋ยวนะไหนละกล้วยไม่เห็นถือกล้วยเหมือนเพื่อนเลยขนาดเพื่อนเรายังมีกล้วยในมือเลยนะคะขนาดพี่นิวคลิกกล้วยแล้วเนี่ยไม่เห็นมีกล้วยในมือเราเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการต่อยกันด้วยนะลิงสามารถสู้กันได้ด้วยนี่สามารถสู้กับเพื่อนลิงในแมปนี้ได้ด้วยนะที่มันให้กล้วยเรามากินก็เพราะว่าเราสามารถกินกล้วยได้เพื่อที่จะไปเพิ่มพลังด้านบนนี้นะทุกคนเห็นปะมันจะเป็นกล้ามนะแสดงว่ายิ่งเรากินกล้วยเยอะเท่าไหร่นะเราจะยิ่งเป็นลิงตัวโตที่แข็งแรงมากเท่านั้นนี่จะเห็นว่าพี่นิวเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเห็นปะพอเทียบกับเพื่อนนะคะเพื่อนเรายังตัวเล็กอยู่เลยนะนี่ถ้าเกิดเรากินกล้วยเยอะเท่าไหร่เรายิ่งตัวใหญ่ขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการกินกล้วยไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวขอขยายแมปดูก่อนนะโอ้โห มีแต่ป่านะ <laughs> ขยายไปทางไหนก็เห็นแต่ความเขียวขจีมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยอุ้ยรู้สึกว่าตรงนู้นมีการสู้กันนะคะเดี๋ยวเราลองไปสู้กับเพื่อนเรากันดีกว่านะอุ้ยแต่ว่าลิงตัวนี้มันตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเป็นลิงกอริลลาที่ตัวใหญ่ที่สุดในแมปเลยก็ว่าได้นะอุ้ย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 โอ้ยตายเถอะโหดมากเลยอะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไปสู้กับลิงตัวเล็กยังไงซะเราก็ชนะนะคะเพราะว่าเราตัวใหญ่กว่านั่นเองนะทุกคนอย่างคนนี้เป็นเหยื่อเรานะ ปึ้ม ลองดูปึ้มเอาชก อ้าวนี่ค่ะจะเห็นว่าเลือดเขาลดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่ทำไมรู้สึกว่าการต่อยนี่มันดูลำบากเหลือเกินไม่ค่อยโดนเลยต่อยไม่ค่อยโดนนะตอนนี้นะคะเราอย่าเพิ่งไปต่อยเพื่อนดีกว่านะเรามาทำการกินกล้วยดีกว่านะทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองตอนนี้นะพี่นิวก็คลิกจนเมื่อยมือมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนี้ดีกว่านะมี stat นะ stat คืออะไรนี่เลยมันบอกว่าอุ้ยมีใครมาต่อยเราอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคนจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มีคนมาต่อยเรานะคะใจเย็นดิพวกฉันไม่เคยทำอะไรให้ใครนะจะมาต่อยกันทำไมรู้สึกถึงรังสีบางอย่างข้างหลังมันมาแล้วโอ้โห กดโอ้ยโอ้โห โอ้โหเป็นกอริลลาที่โหดร้ายกับเรามากเลยนะดูถึงกับเดสโมเล่เลยนะเมื่อกี้นี้ต้องมาเกิดใหม่เลยนะคะทำไมโหดจุงอะพี่จะไปหลบตรงไหนได้ก็มันเป็นในป่านะคือจะไปหลบบนต้นไม้ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยกระโดดได้ด้วยนะคะ เฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลยเป็นลิงกอริลลาที่สามารถม้วนหน้าได้ด้วยนะเฮ้ยเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวเราลองปีนขึ้นต้นไม้ดูนะคะ ลองกิ้งขึ้นต้นไม้ดูว่าจะเป็นยังไงอึ๊บเฮ้ยขึ้นได้อยู่นะเฮ้ยอะเฮ้ยดีนะกิ้งขึ้นต้นไม้ก็ได้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะมันคอยจะไหลลงอ่ะมาดู stat กันก่อนนะนี่เลยมันจะบอกว่าเรามีสถานะยังไงนะคะสามารถ kill เพื่อนได้0 ครั้ง rebirth 0ครั้งแล้วก็มีความแข็งแกร่ง37คะแนนนะคะสุดยอดต่อมาเป็นการ rebirth นะถ้าเกิดเรา rebirth เนี่ยเราจะมีความแข็งแกร่งถึง750หรอคืออะไรอะประมาณนั้นนะคะร้านค้ามันก็จะมีของขายนะมันเป็น bamboo stick คือไผ่นะลิงกอริลลากินไผ่อะไรแบบนี้แล้วก็ banana charge นะคะไม่รู้คืออะไรนะแล้วก็มีการซื้อพลัง heal นะพลังหัวใจอะไรแบบนี้แล้วก็ Gorilla King Pack นะคะ bamboo stick นะคะ26 Robux นะคะอ่ะลองดูว่าเป็นยังไงซื้อแล้วอ่ะนี่ไงได้มาแล้วนะคะนี่คือ bamboo stick หรือว่าอ๋อ เป็นอาวุธเอาไว้ฟาดเพื่อนแบบนี้นะอ๋อมันเป็นอาวุธนี่เองนะทุกคนรู้แล้วแหมไอ้กอริลลาตัวใหญ่อยู่ไหนทำเราเมื่อกี้นี้มันอยู่นู่นนะกอริลลาตัวใหญ่นะเห็นปะเราจะไปกำจัดมันกันนะโทษฐานที่มัน kill เราเมื่อกี้นี้มันอยู่ไหนกอริลลาตัวใหญ่มันอยู่ตรงนู้นนะดูดิมัน kill เพื่อนเราเพียบเลยนะคะเจอพลังไม้ไผ่เป็นไงล่ะทุกคน ปั้มก็ให้เอาดิเอามันหนีเราเฮ้ยทุกคนมันรู้ว่าเรามีไม้ไผ่ปั้มดูซิว่าพลังไม้ไผ่จะสู้กับตัวมันได้หรือไม่แต่ดูแล้วไม่น่าสู้ได้นะเฮ้ยโอ้โห ดูความแข็งแกร่งมันดิ ขนาดไม้ไผ่เรายังสู้มันไม่ได้เลยอะ่ะมันแข็งแกร่งมากเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้นะต่อมาเป็น banana charge นะเป็น banana charge อ่ะลองดู50 Robux ไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะคะมันช่วยให้อะไรก็ไม่รู้นะเห็นปะว่ามันมีความประกายวิ่งวับตรงมือเราแบบนี้นะคะอ๋ออารมณ์แบบว่าทำให้กล้วยเรานะคะมีความเรืองแสงออกมาจากตัวกล้วยนะแต่พอคลิกดูแล้วมันก็ไม่สามารถกินได้นะมันมีความเรืองแสงประกายสีเหลืองๆออกมานะคะแต่มันก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยตอนนี้เราเจอนะคะไอ้คิงคองที่มันเกเรพานเข้าไปทั่วแล้วเราจะมากำจัดมันกันฮืออ่ะฮู้ว้าฮู้ว้ามาดิใครชนะใครชนะเออท่าเอ้ยยะดูเป็นไงตัวแตกกระจายนะ นี่ก็ตัวใหญ่ฮือฮ่าฮือฮ่าฮือฮ่าอันนี้คือเสียงของคิงคองนะไม่ต้องตกใจไปนะมันหนีเรามันหนีเราเอ้ยกำจัดมันกำจัดมันกำจัดมันเฮ้ยอ่ะฮือฮ่าฮือฮ่าโอ้ยรู้สึกว่าเวียนหัวแล้วเราก็ตาย <laughs> จะเห็นว่าลิงบางตัวเนี่ยมันมีมงกุฎด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมมงกุฎตรงเนี้ยแม่ตอนนี้นะเราก็เจอเข้ากับราชานะราชากอริลลาอีกแล้วนะดูมันเหมาะสมกับการเป็นราชามากเลยนะทุกคนดูดิมันยืนอยู่บนต้นไม้นะคะแม่บ่งบอกว่าตัวนั้นคือราชาที่แท้ทรูจริงๆโอ้โหดูดิขนาดตัวเรายังสู้มันไม่ได้เลยอะทำไมมันตัวใหญ่จังเลยเฮ้ยอ่ะมีน้องแฟนคลับเข้ามาเล่นด้วยนะเรียกพี่นิวแฟนคลับแฟนคลับขอบคุณที่เข้ามาร่วมเล่นนะคะเอาไงก็คือจะกำจัดไอ้ราชากอริลลาที่ยืนอยู่บนต้นไม้นั่นยังไงคือแบบหมั่นไส้มากเอาเฮ้ยโอ้โห ปฏิโทตัวเบลเลอร์เลยพี่สวัสดีพี่โอ้โหโอ้พี่เป็นกอริลลาที่ตัวใหญ่มากเลยทีเดียวนะนี่เอาเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอุ้ยมันเดินไปนู่นแล้วนะฮะอุ้ยทุกคนเอาเฮ้ยเดี๋ยวพี่อย่าต่อยเราอย่าต่อยเราเราเป็นพวกเดียวกันนะพี่กอริลลาเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันเลยนะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันนี่เนี่ยฉันจะต่อยทุกคนเลยโอ้ยกอริลลาข้างเดี๋ยวนะแม่มันต่อยไปทั่วเลยนะจะเห็นว่าไอ้เจ้ากอริลลาตัวนั้นนะคะ มันมาหาเรามันไม่มานะมันพยายามไม่ยุ่งกับใครนะคะอ้าวรู้สึกว่าคนนี้ได้กลายเป็นราชากอริลลาแทนแล้วนะคะอ๋อแสดงว่าในแบบนี้มันสุ่มนะคะว่าใครจะได้มงกุฎไปหรอดูดิขนาดคนนี้นะคะเป็นกอริลลาตัวเล็กยังได้มงกุฎไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดอ้าวเพื่อเรากำจัดไปแล้วอ้าวเฮ้ยคนนี้กำจัดราชากอริลลาไปแล้วนะคะเนื่องจากราชากอริลลาเมื่อกี้ตัวเล็กนะทุกคนไปแล้วจะสังเกตว่าตอนนี้นะหน้าพี่นิวเนี่ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะเราไม่เห็นหมวกแล้วนะแสดงว่าเราเนี่ยเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเริ่มไม่เห็นผมไม่เห็นหมวกแล้วนี่ขนาดกินกล้วยมา8 ตันแล้วนะคะไม่ถึง <laughs> ยังแบบว่ายังตัวใหญ่ได้แค่นี้เลยนะคะแต่บางคนเนี่ยกินได้เป็นแสนอันโอ้โหไม่รู้กินได้ไงอันนี้เป็นการแบบว่าม้วนหน้าไปด้วยแล้วก็กินกล้วยไปด้วยนะคะสุดยอดเลยนะไม่มีลิงตัวไหนทำได้ <laughs> เฮ้ยทุกคนเราได้มงกุฎมาครอบครองแล้วนะโอ้โหสุดยอดนะแม่ในที่สุดข้าก็ได้เป็นราชากอริลลาสักทีนะหลังจากที่กินกล้วยไป8 ตันไม่ใช่นะจะบอกว่าทริคในการที่เราจะได้หมวกราชามาครอบครองคือเราต้องกำจัดราชาด้วยกันเองนะคะทุกคนเราถึงจะได้หมวกราชามาครอบครองนั่นเองนะอย่างนี้เป็นน้อง FC พี่นิวนะคะก็ต้องขอโทษด้วยที่ กำจัดนะคะแต่รู้สึกว่าเราโดนเพื่อนเราเล่นแล้วนะคะหนีก่อนดีกว่าเดี๋ยวมงกุฎหายอ่ะเอาละค่ะวันนี้นะทุกคนวันนี้พี่นิวก็ได้เข้ามาเล่นนะคะเป็นกอริลลานะ Gorilla Simulator ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สนุกดีนะคะก็มีแบบว่าการแย่งมงกุฎกันด้วยนะเป็นราชากอริลลานั่นเองนะถ้าเกิดใครอยากเป็นจ่าฝูงก็ต้องแบบว่า kill เพื่อนตัวเองให้ได้นะแล้วก็มีอาวุธเป็นไม้ไผ่อะไรแบบนี้นะคะสุดยอดเลยนะถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะเป็นอีก map หนึ่งนะที่เป็น map ใหม่สนุกมากเลยทีเดียวส่วนวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจื้อนี่พวกแกดูข้าคือราชากอริลลาที่แท้จริงเพราะว่าข้ามีมือเป็นประกายนี่เป็นไงล่ะ
อ๋อมือเป็นประกายจริงๆด้วยไม่น่าเชื่อเลย
มือเป็นประกายอย่างนั้นเหรอโดนข้าสักหน่อยเอาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพวกเราเป็นราชาเหมือนกันนะเราจะไม่ทำร้ายกันนะพวกใจเย็นพวกเอ้ยเอ้าเดสมอลเล่เฉย